สวัสดีครับวันนี้ของพี่ออกัสเปิดหน้า 30 นะครับ มาทบทวนการคูณไปพร้อมกับคุณครูเหมือนเดิมนะครับคล่องแล้วเดี๋ยวเราใกล้แล้วเดี๋ยวเราจะไปไล่ทำหารกันนะคะ เรียนคูณไปก่อนเนาะมาดูที่ ข้อที่ 1 ค่ะ 551 คูณ 8 นะคะ เตรียมลูกคิดมา มีทั้ง 3 หลักคูณ 1 หลักและ 2 หลักคูณ 1 หลักนะคะ อย่าสับสนนะ บางข้อที่เราผิด เรานับผิด เพราะว่าตัวเลขมันต่างกันนะ 551 คูณ 8 มีตัวเลข 4 ตัวนับ 1 2 3 4 8 5 40 อ่านว่า 4 0 8 5 40 อ่านว่า 4 0 8 1 8 อ่านว่า 0 8 ได้เท่าไหร่ครับ 4 4 0 8 นะ ต่อไปข้อ 2 73 คูณ 2 มีตัวเลขแค่ 3 ตัวใช่ไหมครับ นับแค่ 1 2 3 พอ 2 7 14 อ่านว่า 1 4 2 3 6 อ่านว่า 0 0 ไม่ดีดมาดีด 6 ได้คำตอบ 146 นะ ต่อไป 210 คูณ 5 นะคะ นับ 1 2 3 4 5 2 10 อ่านว่า 1 0 5 1 5 อ่านว่า 0 5 5 0 0 นะคะ หมดเลย ได้คำตอบ 1050 นะคะ อ่านลูกคิดให้ถูกนะ 1050 ต่อไป 25 คูณ 4 นับ 1 2 3 4 2 8 อ่านว่า 0 8 4 5 20 อ่านว่า 2 0 2 ไม่ได้ลบ 8 เพิ่ม 10 0 ข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ 100 นะ 100 นั่นเอง ต่อไปข้อ 5 ค่ะ 762 คูณ 3 นับ 1 2 3 4 3 7 21 อ่านว่า 2 1 3 6 18 อ่านว่า 1 8 3 2 6 อ่านว่า 0 6 เห็นไหมคะ ไม่มีสูตรเลย แต่ต้องดีดให้ถูก คำตอบคือ 2286 นะ ข้อต่อไป 236 คูณ 6 นับ 1 2 3 4 6 2 12 อ่านว่า 1 2 นะคะ 6 3 18 อ่านว่า 1 8 6 6 36 อ่านว่า 3 6 3 ไม่ได้ลบ 7 เพิ่ม 10 6 ได้เท่าไหร่คะ 1416 ไหม 1416 นะคะ อ่านลูกคิดให้ถูกนะ 887คูณ7นับ 1 2 3 4 7 8 56 อ่านว่า 5 6 7 8 56 อ่านว่า 5 6 5 ไม่ได้ลบ 5 เพิ่ม 10 6 นะคะ ขยับหลักมา 7 7 49 อ่านว่า 4 9 4 ไม่ได้ลบ 6 เพิ่ม 10 9 ได้คำตอบ 6209 นะคะ 6209 ต่อไปข้อ 8 394คูณ8นับ 1 2 3 4 8 3 24 อ่านว่า 2 4 8 9 72 อ่านว่า 7 2 7 ไม่ได้ลบ 3 เพิ่ม 10 2 ปัดขึ้น 2 เม็ด8 4 32 อ่านว่า 3 2 3 ไม่ได้บวก 5 ลบ 2 2 ปัดขึ้น 2 เม็ดในหลักหน่วย ได้คำตอบ 3 1 5 2 3152 นะคะ ต่อไปข้อ 9 908คูณ9นับ 1 2 3 4 9 9 81 อ่านว่า 8 1 900 อ่านว่า 0 0 ขยับหลักมานะคะ 9 8 72 อ่านว่า 7 2 ได้คำตอบ 8172 นะ 8172 ตัวเลขเยอะนะคะ ต้องอ่านให้แม่น 449คูณ7นับ 1 2 3 4 7 4 28 อ่านว่า 28 7 4 28 อ่านว่า 28 2 ไม่ได้ ลบ 8 เพิ่ม 10 ถูกไหมคะ 8 ในหลักถัดมานะ 7 9 63 อ่านว่า 63 6 ไม่ได้บวก 1 ลบ 5 เพิ่ม 10 3 ในหลักหน่วยนะคะ ได้คำตอบเท่าไหร่ 3143 นะ ได้เท่ากันไหม 3143 นะ บางทีเราทดไปหลักข้างหน้า เราต้องย้อนกลับมาหลักหน่วยให้ถูกนะ 343คูณ7นับ 1 2 3 4 7 3 21 อ่านว่า 2 1 7 4 28 อ่านว่า 2 8 7 3 21 อ่านว่า 2 1 2 ไม่ได้ลบ 8 เพิ่ม 10 1 ในหลักหน่วยนะคะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นคำตอบคือ 2401 ถ้าเมื่อกี้ดีด 1 ผิด คำตอบก็ผิดเลย 2401 นะคะ ต่อไป 92 คูณ 5 นะเขาหลอกเรามามีเลข 3 ตัวนะ นับแค่ 1 2 3 5 9 45 อ่านว่า 4 5 5 2 10 อ่านว่า 1 0 หมดเลย ได้คำตอบ 460 นะ ต่อไปข้อ 13 นะคะ 569 565 คูณ 9 นับ 1 2 3 4 9 5 45 อ่านว่า 4 5 9 6 54 อ่านว่า 5 4 5 ไม่ได้ลบ 5 เพิ่ม 10 ไม่ได้บวก 5 ลบ 4 แล้ว 4 ในหลักถัดมานะคะ มาเจอ 9 5 45 อีก 9 5 45 อ่านว่า 4 5 4 ไม่ได้บวก 5 ลบ 1 5 นิ้วชี้ปัดลงในหลักหน่วย ได้คำตอบ 5085 นะคะ 5085 ต่อไป 714 คูณ 2 นับ 1 2 3 4 2 7 14 อ่านว่า 1 4 2 1 2 อ่านว่า 0 2 นะคะ 2 4 8 อ่านว่า 0 8 พอเจออย่างนี้ง่ายเลยตอบ 1428 นะ และข้อสุดท้าย 957 คูณ 6 นับ 1 2 3 4 6 9 6 9 ได้เท่าไหร่ 54 อ่านว่า 54 6 5 30 อ่านว่า 30 3 ไม่ได้บวก 5 ลบ 2 0 6 7 42 อ่านว่า 42 นะคะ ได้คำตอบ 5742 นะ โอเค ทำพร้อมกัน 15 ข้อแล้ว ที่เหลืออีก 15 ข้อขวามือนะคะ ให้ลงมือทำได้เลยและส่งคำตอบให้คุณครูตรวจนะ สวัสดีครับ